ณ ใต้ต้นไม้ของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้มีสองหนุ่มเพื่อนซี้ย่ำปึกสองคนที่มีชื่อว่า นายหยอย และนายเจมส์สุดหล่อ พ่อหนุ่มหัวเขียวคนเดิมที่หายหน้าหายตาไปนานหลายเดือน เนื่องจากไปดำนาช่วยแม่มาในช่วงที่ตกงานอยู่บ้านไม่มีงานทำ และในวันนี้นายเจมส์ก็ได้ออกจากบ้านและมานั่งดื่มพูดคุยกับเพื่อนรักของเขาอย่างนายหยอย ตามประสาหนุ่มโสด แล้วในตอนนั้นเองก็ได้มีสาวหน้าตาน่ารักผิวขาวจั๊วเดินผ่านมาพอดี ด้วยความเจ้าชู้ของนายเจมส์นั้น จึงได้แซวสาวคนนั้นตามประสาหนุ่มไทบ้าน วิดวิววิดวิว จะไปไหนจ้าผู้สาวคนงาม เสือกน่ะ นายเจมส์ได้แต่ทำหน้าเหลอหลาไปในทันทีที่โดนสาวตอกกลับมาแบบนั้น ก่อนที่เธอจะเดินจากไปอย่างไร้ซึ่งเยื่อใย เฮ้อ บักหยอย หรือว่าช่วงนี้ความหล่อของข้าจะลดลงกันว่า ทำไมสาวๆ ถึงไม่พากันหลงเสน่ห์ข้าเหมือนเมื่อก่อนเลยว่า ไม่หรอก ข้าว่านะ เอ็งคิดมากไปเองนั่นแหละบักเจมส์ หน้าเอ็งก็หล่อขึ้นเหมือนเดิมนั่นละข้าว่านะ สงสัยเพราะไปดำนาตากแดดมาช่วยแม่แน่ๆเลย หน้าของข้านะ ถึงก้านขึ้นแน่ๆ ไม่หรอกบักเจมส์ เอ็งคิดมากไปเองมากกว่า ถ้าไม่ใช่งั้น ทำไมเดี๋ยวนี้ข้าถูกเมินไหวจังวะบักหยอย ก็สาวคนนั้นไง บ่เมินเองนะบักเจมส์ ข้าเห็นเขาหลบอยู่ใต้หลังต้นไม้นั่นน่ะ จ้องเองมานานแล้วนะ นายเจมส์จึงหันไปมองหญิงสาวตามที่เพื่อนบอก หญิงสาวคนนั้นทำตัวลับๆล่อๆ ก่อนที่นายเจมส์จะพบว่า หญิงสาวคนนั้นตัวดำหน้าดำดูไม่สวยเอาซะเลย โอ้ย หน้าดำ ตัวก็ดำ กะเต็มหน้าแบบนั้นน่ะ มันบ่แม่นสเปคข้อยเลยเด้บักหยอย ไม่ใช่อะไรของเองว่าบักเจมส์ ก็ดูสวยดีนี่หว่า มันบ่แมน มันบ่แมน สเปคบักเจมส์ผู้นี้อ่ะ จะต้องขาวๆ หน้าหมวยๆเท่านั้นสิวะ เองนี่นะบักเจมส์ ชอบมองคนแต่รูปลักษณ์ภายนอกนี่หว่า ถึงว่าล่ะนะ ทำไมเองถึงบ่มีเมียจักเถื่อ หลังจากนั้นนายเจมส์กับนายหยอยจึงได้ไม่สนใจหญิงสาวตัวดำที่แอบดูตนอยู่ ก่อนที่ทั้งสองเพื่อนรักจะก่งก้งดื่มกันต่ออย่างสนุกสนาน ในเช้าวันต่อมานายเจมส์ตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงียและความเวียนหัวจากอาการเมาค้าง ก่อนที่นายเจมส์จะถึงกับแปลกใจเมื่อเขาพบว่าตนเองนั้นมานอนอยู่ในบ้านของใครก็ไม่รู้ที่ดูไม่คุ้นตาเอาเสียเลย แต่แล้วพอนายเจมส์เห็นสาวหน้าดำที่แอบตามตนเมื่อวานนั้นมานอนอยู่ข้างๆ เขาก็ถึงกับตกใจและร้องอุทานออกมาทันที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาอยู่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ยยายหน้าดำ พี่ต่างหากล่ะที่มานอนอยู่ที่บ้านฉันเนี่ย พี่น่ะได้ฉันแล้วนะ ต้องรับผิดชอบด้วย เฮ้ย ไม่จริงมั้ง พี่เจมส์ไม่เห็นจะจำได้เลยสักนิดอ่ะ นี่มั่วเปล่าเนี่ย พี่เจมส์ไม่ชอบของดำนะจ๊ะ พี่เจมส์ใจร้าย ถ้าพี่เจมส์ไม่รับผิดชอบฉันนะ ฉันจะเอาพี่เจมส์ไปประจานทั้งหมู่บ้านให้คนเขารู้เลย นายเจมส์ได้แต่หน้าซีดด้วยความอึ้ง เขานั้นจำอะไรไม่ได้เลยสักนิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อคืนนี้ แถมไม่เห็นจะจำได้เลยสักนิดว่าไปได้เสียกับน้องดำคนนี้ตอนไหนกัน แต่สุดท้ายนายเจมส์ก็ต้องรับผิดชอบน้องดำ เพราะกลัวจะถูกโดนประจาน นายเจมส์จึงให้แม่ของตนมาขอน้องดำตกแต่ง โดยตกลงกันว่าจะไม่จัดงานแต่งที่ใหญ่โตมากนัก แค่ให้ค่าสินสอดก็จบ เพราะเงินไม่ค่อยจะมี
นี่บักเจมส์นี่เดี๋ยวนี้เอ็งมักของดำแล้วตี้
โอ้แม่ชอบอะไรกันน่ะ มันเกิดจากความพลาดพลั้งต่างหากล่ะ
แม่ก็ว่าอยู่ว่าเอ็งต้องพลาดพลั้งแน่ๆดูสิเนี่ยดำซะขนาดนี้
หลังจากนั้นแม่ก็ได้คุยกับน้องดำเรื่องค่าสินสอด เพื่อตกลงกันว่าน้องดำจะเอาเท่าไหร่ เพราะแม่ของเจมส์ก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรมากนัก แถมตอนนี้ลูกชายของตัวเองยังตกงาน มาเกาะตัวเองกินอยู่บ้านอยู่เลย
นี่พูดตามตรงนะนางดำข้าเองช่วงนี้ก็ลำบากเงินทองก็ไม่ค่อยจะมีเยอะถ้าเองเรียกค่าสินสอดเยอะนะข้าก็คงไม่มีจะให้เองหรอกนะนางดำ
เรื่องนั้นนะแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะ ฉันเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องเงินอยู่แล้ว ฉันขอแค่ค่าสินสอดจากแม่แค่สักพันเดียวก็พอแล้วละจ้ะ
นี่เองพูดจริงแล้วนางดำแค่พันเดียวมันจะพอเหรอ
พอจะแม่ หนูอยากมีผัว หนูไม่ได้อยากได้เงินจ้า
แม่ พูดตรงดีนะลูกสะใภ้คนนี้ข้าชอบยังไงก็โชคดีแล้วกันนะบักเจมส์
นายเจมส์แทบจะอยากร้องไห้เมื่อคิดว่าตนนั้นต่อจากนี้จะต้องใช้ชีวิตร่วมกับน้องดำสาวขี้เหร่ประจำหมู่บ้านคนนี้ ส่วนชีวิตของนายเจมส์หลังจากตกแต่งแบบง่ายๆไปเป็นผัวของน้องดำนั้น ก็ได้ทำเอานายเจมส์หดหู่ไปเลย เขาไม่เป็นอันจะทำอะไรทั้งสิ้น เอาแต่เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านของน้องดำในแต่ละวันน้องดำจึงต้องเป็นคนคอยหาข้าวหาน้ำมาให้กับเจมส์กิน แต่นายเจมส์ก็เริ่มรู้สึกเอียนกับอาหารที่น้องดำเอามาให้ในแต่ละวัน เพราะส่วนมากมีแต่เมนูดิบๆทั้งนั้น อย่างลาบเลือดอย่างเงี้ย นี่ อาหารแบบนี้อีกแล้วเหรอ ไม่มีของแซ่บๆกว่านี้หรือไงฮะน้องดำ ถ้าพี่เจมส์อยากกินอาหารอย่างอื่น ก็หัดออกไปหาการหางานทำเองบ้างสิจ๊ะนี่มาอยู่ฟรีกินฟรีบ้านฉันแล้ว ยังกล้าบ่นอีกเหรอเนี่ย หญิงดำพูดก่อนที่จะหงุดหงิด และเดินเข้าบ้านไปด้วยความโมโห นายเจมส์เขาจึงไม่กล้าพูดอะไรต่อ กลางดึกคืนนั้นเองในระหว่างที่นายเจมส์กำลังหลับอยู่เขาก็ได้รู้สึกตัวและค่อยๆหลีตาลืมตาขึ้นมาเนื่องจากเขาเห็นสาวดำกำลังเดินออกมาจากบ้านเธอจะไปไหนกลางดึกกันนะเจมส์ได้แต่แอบสงสัยว่าเอ๊ะนี่ก็ดึกมากแล้วนะสาวดำออกไปที่ไหนกันน่ะแต่นายเจมส์เขาก็ง่วงเกินกว่าที่จะลุกตามไปดูเลยตัดสินใจนอนหลับต่อและนายเจมส์ก็มารู้สึกตัวอีกครั้งตอนที่สาวดำกลับมาบ้านน่าจะราวๆตีห้าเนื่องจากฟ้ายังไม่สว่างมากนัก และไก่ข้างนอกที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ก็เริ่มขันเพื่อบอกเวลาตีห้ากันแล้ว ในตอนนั้นเจมส์ก็เลยลุกตื่นขึ้นมาดูในขณะที่สาวดำนอนหลับไปแล้วก่อนที่เมื่อนายเจมส์เผลอจ้องมองไปที่พื้นบ้านนั้นสาวดำเพิ่งจะเดินกลับเข้าบ้านนายเจมส์เขาก็ได้สังเกตเห็นหยดเลือดที่พื้นอยู่สองหยดแต่ที่น่าแปลกก็คือ นายเจมส์จำได้ว่าเมื่อคืนที่พื้นมันไม่มีหยดเลือดเลยนี่นาหรือว่าหยดเลือดพวกนี้จะเป็นของสาวดำกันนั้นหรอแล้วถ้าอย่างนั้นสาวดำเธอออกไปข้างนอกไปทำอะไรกันนายเจมส์ได้แต่เก็บความสงสัยนี้เอาไว้พลางเริ่มสงสัยว่าสาวดำเธอออกไปที่ไหนกลางดึกแทบทุกคืนกันนะ ในคืนนี้เองเมื่อสาวดำลุกออกจากบ้านไปนายเจมส์จึงได้ตัดสินใจตามสาวดำไปด้วยก่อนที่นายเจมส์จะพบว่าที่ที่สาวดำนั้นมาในคืนนี้ก็คือบ้านแม่ของนายเจมส์เองสาวดำไม่ได้ขึ้นไปบนบ้านแต่เลือกที่จะมายืนอยู่ใต้ถุนบ้านของนายเจมส์และสาวดำก็เดินตรงไปยังที่ใต้ถุนบ้านบริเวณที่แม่ของนายเจมส์เลี้ยงไก่เอาไว้หลายตัวก่อนที่สาวดำนั้นจะทำอะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้นอยู่สักพักนายเจมส์ด้วยความสงสัยเขาจึงได้ลองเรียกสาวดำนี่สาวดำมาทำอะไรดึกดึกดื่นดื่นตรงนี้ล่ะจ๊ะแต่พอสาวดำหันควับมาเท่านั้นแหละนายเจมส์ถึงกับตกใจในสภาพโชกเลือดแล้วก็ไก่ที่เพิ่งจะโดนสาวดำกินอย่างสดๆทำเอานายเจมส์ตกใจมากรีบส่งเสียงตะโกนร้องเรียกแม่ของตนบนบ้านเสียงดังจนปอบดำตกใจวิ่งแจ้นหนีหายไปด้วยความตกใจทันที พอแม่ของนายเจมส์ลงมาดูนายเจมส์ก็ได้เล่าเรื่องสาวดำให้แม่ของตนฟังว่าสาวดำเป็นปอบและได้แอบมากินไก่ที่ใต้ถุนบ้านของแม่
บักเจมส์เอ็งนี่นะเอาอีกแล้วเหรอวะ หาเมียทั้งทีสารพัดผีเชียวนะเอ็งน่ะ
โถแม่คนนี้เจมส์ไม่ได้หานะก็สาวดำคนนั้นน่ะลักหลับเจมส์ต่างหาก
ฮ่าข้าจะไปบอกชาวบ้านแล้วกันนะ ให้ไปจัดการนางดำ ขืนปล่อยไว้แบบนี้ไก่ของคนในหมู่บ้านหายไปหมดแน่ๆ นี่เอ็งก็โชคดีแล้วนะบักเจมส์ที่ไม่โดนปอบสาวดำมันกินตับเอานะ
หลังจากนั้นสาวดำก็ได้หายลับตัวออกไปจากหมู่บ้าน โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเธอหายไปไหน สงสัยเธอคงกลัวว่าชาวบ้านพอรู้ว่าเธอเป็นปอบแล้ว จะตามไปจับตัวเธอมาจัดการ และหลังจากนั้นเองนายเจมส์ก็รู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก ที่ตนนั้นได้กลับมาเป็นหนุ่มโสดอีกครั้ง ยังมีความสุขสุดๆไปเลย